สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือที่เราเรียกกันง่ายๆแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆว่า EEC นั่นเองซึ่งเราจะมาดูกันว่าโครงการ EEC นะครับจะส่งผล ต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาวอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับตอนนี้ประเทศไทยกำลังติด กับรายได้ปานกลางนะครับซึ่งเป้าหมายของประเทศไทยเวลานี้นะครับ ต้องการให้หลุดกับดักรายได้ปานกลางตรงนี้นะครับเพื่อไปสู่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับนี่คือที่มาของโครงการ EEC นั่นเองก่อนอื่นผมขอเท้าความที่มาของโครงการ EEC กันสักนิดนึงนะครับสำหรับโครงการ EEC นะครับหรือโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกซึ่งก็เป็นแผนในโครงการ Thailand 4.0 นะครับที่ต่อยอดความสำเร็จมาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ Eastern Seaboard ที่ดำเนินมาตลอดกว่า 30 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งโครงการ Eastern Seaboard นี่เอง เป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้ประเทศมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดด้วยการขยายตัวทางเศรษฐกิจเฉลี่ยถึง 8% ต่อปีนะครับจนกระทั่งวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งจากการจัดตั้ง นิคมอุตสาหกรรม 32 แห่งรองรับโรงงานกว่า 5,000 โรงการสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งแรกของไทยนะครับก็คือท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งส่งผลให้พื้นที่ภาคตะวันออกกลายเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมสำคัญนะครับอย่างเช่นศูนย์การผลิตปิโตรเคมีขนาดใหญ่ซึ่งเป็น1 ใน 5 ของเอเชียและศูนย์กลางการผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์นะครับจนได้รับฉายาว่า Detroit of the East และด้วยความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานเดิมนี้เองนะครับประกอบกับทำเลที่ตั้งที่มีความได้เปรียบในการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาค รวมถึงชื่อเสียงและมาตรฐานระดับโลกนะครับ ทำให้โครงการ EEC จึงเป็นความหวังใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศในยุคอุตสาหกรรม 4.0 นะครับอย่างที่เราท่านทราบกันดีนะครับโครงการ Eastern Seaboard ได้พัฒนามานะครับแต่ดูเหมือนว่าจะสะดุดนะครับหรือว่าพูดอีกในหนึ่งก็คือยังไม่สำเร็จ 100% นะครับ สำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจของภูมิภาคนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งในด้านการพัฒนาประเทศ ระบบคมนาคมและความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง AEC ที่มีจุดมุ่งหมายผลักดันอาเซียนให้เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียว มีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการและการลงทุน รวมถึงแรงงานฝีมือได้อย่างเสรีทำให้บริษัทต่างชาติ มีตัวเลือกในการตั้งฐานการผลิตและการกระจายสินค้ามากขึ้น ซึ่งในระยะต่อไปนะครับ ความเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคจะยกระดับขึ้นอีก ซึ่งไทยจะอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เชื่อมต่อมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียนะครับ และเชื่อมต่อจีนตอนใต้เข้ากับภูมิภาคอาเซียน ซึ่งทำให้ไทยจะมีศักยภาพเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและโลจิสติกของภูมิภาค และเป็นประตูสู่เอเชียได้ และนอกจากนี้นะครับ ผลการประเมินขีดความสามารถในการแข่งขันโดย IMD พบว่าประเทศไทยได้รับการจัดอันดับค่อนข้างดี โดยได้อันดับที่ 28 จาก 61 ประเทศ แต่ถ้าหากพิจารณาในตัวชี้วัดเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีนะครับทำให้ผลการประเมินของประเทศไทยจะค่อนข้างต่ำกล่าวคือศักยภาพในการคิดค้นนวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐานและแรงงานที่มีทักษะ มีการพัฒนาที่ช้าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆในภูมิภาค และยังคงเป็นปัญหาหลักในการทำธุรกิจในไทยอีกด้วย ดังนั้นเพื่อทำให้ไทยกลับมามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น และหลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลางนะครับ นี่คือคำตอบว่า EEC จึงเป็นโครงการที่สำคัญที่จะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย โดยที่โครงการ EEC ที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนะครับ มีเป้าหมายยกระดับพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกให้กลายเป็น World Class Economic Zone รองรับการลงทุนอุตสาหกรรมซูเปอร์คลัสเตอร์และอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอีก 20 ปีข้างหน้าแทนที่ Eastern Seaboard เดิม โดยคาดการณ์ว่าการลงทุนใน EEC จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวเฉลี่ยราว 5% ต่อปี สร้างการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมและบริการ 100,000 อัตราต่อปี สร้างฐานภาษีใหม่ไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปี และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า 10 ล้านคนต่อปี รวมถึงการสร้างฐานรายได้เพิ่มไม่น้อยกว่า 4.5 แสนล้านบาทต่อปี โดยการลงทุนในระยะ 5 ปีแรกนะครับ ช่วงปี 2017 ถึง 2020 จะเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนสนับสนุน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Thailand 4.0 ภายใต้กรอบการลงทุนร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชนในวงเงินลงทุนถึง 1.5 ล้านล้านบาท ซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่นำร่อง 3 จังหวัดนะครับ อย่างที่เราท่านทราบกันดีก็ได้แก่จังหวัด ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมนับเป็นสัดส่วนใหญ่ของงบลงทุนทั้งหมด เพื่อยกระดับคุณภาพและเพิ่มการเชื่อมต่อภายในประเทศและภูมิภาคมากขึ้น ทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศรวมถึงทางรางด้วยนะครับ และอีกทั้งสนับสนุนการเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและโลจิสติกส์ของเอเชียในอนาคต ซึ่งจะประกอบด้วยการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ การก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์ 3 เส้นทาง การก่อสร้างท่าเรือมาบตาพุดระยะที่ 3 การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง การก่อสร้างท่าเรือพาณิชย์สัตหีบ และการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นสนามบินเชิงพาณิชย์ และนอกจากนี้นะครับ ทางรัฐบาลยังทุ่มเงินลงทุนมูลค่ามากกว่า 5 แสนล้านบาท เพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม และอีก 2 แสนล้านบาทเพื่อพัฒนาด้านการท่องเที่ยว และพร้อมกันนี้เมืองใหม่ 4 แห่งได้แก่ฉะเชิงเทรา พัทยา อู่ตะเภา และระยองจะได้รับการพัฒนาเพื่อเอื้อต่อภาคธุรกิจ เป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาและกระจายความแออัดจากกรุงเทพมหานครด้วย สำหรับข้อกังวลใจของใครหลายๆคนนะครับว่าความปรวนแปรทางการเมืองหรือถ้าหากมีการเปลี่ยนรัฐบาล โครงการ EEC จะมีผลกระทบไหมนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า EEC ได้เป็นพระราชบัญญัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ต้องดำเนินโครงการนี้ต่อไปนะครับ ทางด้านดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับ ได้กล่าวเกี่ยวกับ หัวข้อที่ว่าทำไม EEC ถึงเป็นอนาคตของประเทศไทยไว้ว่าดังนี้นะครับ ทางดร.คณิตได้กล่าวไว้ว่า โครงการ EEC ตั้งใจสร้างเป็นต้นแบบการพัฒนาเชิงพื้นที่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทำโครงการพัฒนาพร้อมกันทั้ง 3 จังหวัด ที่ผ่านมาทำตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน การสร้างเมือง การวางผังเมืองให้พร้อมต่อการขยายตัวในอนาคต ซึ่งจะพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่ และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวม ทั้งนี้สาเหตุที่ EEC ต้องเร่งให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด เพราะในช่วง 12-14 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เกิดสึนามิที่ภูเก็ต ประเทศไทยประสบกับปัญหามาตลอด ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ รวมถึงอัตราการลงทุนที่ต่ำจนสร้างความกังวล เมื่อ 3 ปีก่อนยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่าความสามารถในการแข่งขันของไทยที่ใช้แข่งกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นด้านเทคโนโลยีไม่สามารถแข่งกับมาเลเซีย สิงคโปร์ หรืออนาคตอาจจะแพ้อินโดนีเซีย เวียดนามได้หากไม่รีบปรับตัว ซึ่งผลการศึกษายืนยันว่าหากเศรษฐกิจประเทศเติบโตต่ำกว่า 3% จะไม่สามารถจ้างงานเด็กจบใหม่ได้ทั้งหมด ทางดร.คณิตยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าอันตรายนะคำว่า 3% ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะโตต่ำอย่างเดียวแต่หมายความว่ามันจะมีคนว่างงานถ้าเราโตต่ำ EEC ก็เลยกลายเป็นตัว drive เศรษฐกิจของประเทศขึ้นไปอีกระดับหนึ่งไปอยู่จุดที่เราควรจะเป็น ดังนั้นเมื่อไทยต้องหาทางพัฒนาเมื่อ 3 ปีก่อนจึงมีการพูดคุยกับรัฐบาลและเกิด 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายหรือ New S Curve ขึ้นโดยเป้าหมายของ EEC จะสร้างการลงทุนใหม่ราว 3 แสนล้านบาทต่อปีผ่านการปรับโครงสร้างการผลิตและวิถีชีวิตคนที่สำคัญจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยจาก GDP ที่โตอยู่ที่ 3% ให้เติบโตไปถึง 4.5-5% ซึ่งจะทำให้พ้นกับดักรายได้ปานกลางไปได้ ภายในโครงการ EEC มีส่วนประกอบหลายอย่างทั้งสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวม หากมองด้านความคุ้มค่าทางการลงทุนกรณีรถไฟความเร็วสูงผลประโยชน์ของประเทศวัดที่ประมาณ 6.5 แสนล้านบาทในช่วง 50 ปีแรกซึ่งจะต้องใช้เงินลงทุนราว 2 แสนล้านบาทดังนั้นเมื่อมองผลประโยชน์ในประเทศตัวโครงการถือว่าคุ้มทุน แต่หากมองด้านงบการเงินอาจจะไม่คุ้มเพราะจากเม็ดเงินที่ใช้ในการลงทุนโครงการรวม 2 แสนล้านบาททางรัฐบาลต้องจ่ายเงินลงทุน 1 แสนล้านบาทซึ่งทางดร.คณิตยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอีกหนึ่งภาพเนื่องจากเราทำรถไฟความเร็วสูงรัฐต้องจ่ายเงินประมาณแสนล้านเพื่อไปทำสนามบินสนามบินเอกชนต้องจ่ายเงินให้รัฐเพราะว่าเอาที่สนามบินมาพัฒนาอย่างน้อยที่สุดตอนนี้ที่เราพอทราบมาเงินที่ได้จากสนามบินไม่ต่ำกว่าแสนล้านหมายความว่าเมื่อเอารถไฟกับสนามบินมาเชื่อมกันเป็นโครงการเดียวกันรัฐบาลอาจไม่ต้องจ่ายเงินเลย จากความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนหรือ PPP ทำให้โครงการ EEC ไม่ต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมและไม่ต้องเพิ่มหนี้สาธารณะทั้งนี้จะเห็นว่าทุกโครงการมีเอกชนไทยที่เป็นบริษัทใหญ่พาพันธมิตรมาร่วมลงทุนเช่นกลุ่ม CP กลุ่มบริษัท BTS Group Holding จำกัดบริษัทบางกอกแอร์เวย์ ในโครงการ EEC ทุกเรื่องเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดทั้งความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆการทำ Policy Sandbox การแก้กฎระเบียบยกตัวอย่างเช่น EEC สามารถสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนได้เพราะมี PPP ซึ่งกระทรวงการคลังซึ่งเคยทำ PPP มาช่วยเขียนระเบียบจนเสร็จจากจุดอ่อนเดิมที่ใช้เวลา 40 เดือนทำให้เหลือ 8 เดือนสามารถเริ่มต้นสร้างรถไฟหรือสนามบินได้ในระยะที่ค่อนข้างรวดเร็วโดยใช้เวลาเพียง 2 ปีซึ่งตัวหน่วยงานที่มาทำงานก็ได้รูปแบบการทำงานใหม่ไปปรับใช้อีกด้วย ขณะที่ปัญหาการลงทุนในไทยจากผลการสำรวจใน 3 อันดับแรกที่จะกระตุ้นให้คนมาลงทุนได้คือ 1. เมืองต้องอยู่ได้เพราะการดึงคนเก่งด้านเทคโนโลยีมาทำงานต้องมีสภาพแวดล้อมให้ครอบครัวเขาอยู่ได้ด้วยเช่นโรงเรียน 2. บุคลากรไทยยังไม่เพียงพอ 3. สิทธิประโยชน์ทางภาษีซึ่งภาครัฐต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม ปัญหาใหญ่คือข้อ 2 หรือเรื่องบุคลากรของไทย เพราะตอนนี้ไทยมีคนจบปริญญาตรีที่ว่างงานหรือทำงานต่ำระดับ 200,000 คน มีความต้องการช่างฝีมือชั้นดี 50,000 คน แต่กลับไม่มีคนไปสมัคร เป็นปัญหา supply side ของการผลิตที่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด ซึ่งหากดูความต้องการของผู้ประกอบการแล้ว จะพบว่ายังไม่มีคนทำงานเรื่องอุตสาหกรรมใหม่อย่างเช่นการบิน หุ่นยนต์ ดังนั้นภาครัฐจึงต้องทำงานร่วมกับเอกชนมากขึ้น ฝั่งหนึ่งเราผลิตคนที่ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ในขณะที่ตลาดก็เรียกร้องคนอีกฝั่งหนึ่ง แต่เราก็ไม่สามารถทำได้ ปัญหานี้มันลึกมาก แล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง มีทั้งกระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ ทั้งกระทรวงทบวงมหาวิทยาลัย โรงเรียนอาชีวะ พวกนี้เกี่ยวกันหมด ช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มโครงการในโซน EEC เช่น โครงการอาชีวศึกษาที่สัตหีบโมเดล โดยให้สถาบันร่วมกับเอกชนทำหลักสูตรรับเด็กมาเรียน ซึ่งผู้ที่เข้ามาเรียนไม่ต้องจ่ายค่าเรียนทั้งหมด และตอนเรียนจะได้รับค่าอาหารกลางวัน 4,000 บาท ซึ่งเมื่อเข้าปีที่ 2 จะเข้ารับการฝึกงานที่โรงงานได้ค่าแรงวันละ 300 บาท สุดท้ายเมื่อเรียนจบบริษัทจะรับทุกคนเข้าทำงาน โดยมีค่าแรงขั้นต่ำ 20,000 บาทต่อเดือน โดยในอนาคตโครงการนี้จะขยายผลเพื่อรับคนมาเรียนเพิ่มเป็น 6,000 คน ทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษากับเอกชน ซึ่งพร้อมจะใส่เงินสนับสนุนอยู่แล้ว แต่ยังต้องใช้เวลาอีกสักพัก ตอนนี้ทางรัฐบาลกระทรวงแรงงานเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางเดียวกัน เรื่องต่อไปที่จะทำคือระบบ retrain การเรียนรู้เรื่องอื่นๆเพิ่มเติมเป็นหลักสูตรระยะสั้น 3-6 เดือน โดยเอกชนและรัฐจะออกค่าใช้จ่าย 50-50 ส่วนหนึ่งเอกชนสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย เราทำเพื่อสร้าง New Generation ขึ้นมาใหม่ Generation ที่สามารถที่จะเดินไปกับ EEC ต่อไปได้ในอนาคต ถ้าไม่มีอันนี้ 1. การลงทุนไม่มา ถ้าไม่มีคนเขาไม่มา สมัยก่อนเวลาพูดถึงการลงทุนภาคเอกชนจะพูดถึงเครื่องจักร เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว จะถามว่าเอาคนมากี่คน เทรนเรื่องอะไรกับใคร นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือเรื่องเทคโนโลยีชั้นสูง เช่น มีเทคโนโลยีใหม่ ไม่ต้องซื้อเครื่องที่แพง แต่ยืมเครื่องจักรได้ ซึ่งต่อยอดจากภาคเอกชนที่ทำธุรกิจง่ายขึ้น และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นมากขึ้น สำหรับโครงการใหญ่ของ EEC นะครับ ซึ่งจะเป็นโครงการที่ปรับพื้นฐานของประเทศไทย ซึ่งขณะนี้การพัฒนาเชิงพื้นที่กฎหมายและตัวแผนถือว่าเดินหน้าไปด้วยดีแล้ว ขณะที่เฟส 2 การทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานโครงการขนาดใหญ่มีความคืบหน้า 70% โดยมี 5 โครงการใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น โครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 2. โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน 3. โครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก 4. โครงการท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 และ 5. โครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอู่ตะเภา ส่วนเฟส 3 ของ EEC นะครับ จะเน้นไปที่การลงทุนโดยเน้นเฉพาะใน 10 อุตสาหกรรมหลัก ซึ่งในภาพรวมทุกโครงการน่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในปี 2566 หรือต้องใช้เวลาอีก 4-5 ปีกว่าที่ EEC จะสามารถเดินหน้าขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ ทั้งนี้การคัดเลือก 10 อุตสาหกรรมมุ่งเน้นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเหมาะสมกับการพัฒนาประเทศ เช่น Robotic and Automation เพราะพื้นฐานอุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยแข็งแกร่ง 2. อุตสาหกรรมการบินที่ไทยจะมีศูนย์ซ่อมเครื่องบิน 3. Medical Hub ซึ่งการรักษาพยาบาลในเมืองไทยอยู่ในระดับที่ดี และต้องพัฒนาแบบมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อคนไทย และการเป็นศูนย์กลางการรักษา ทั้งหมดนี้เพื่อพัฒนาบุคลากรเทคโนโลยีความเชี่ยวชาญของไทยให้แข่งกับประเทศอื่นได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในอนาคตนะครับ EEC จะมีเมืองต้นแบบด้านเศรษฐกิจและชีวิตคนไทยที่อาจน่าอยู่กว่ากรุงเทพ EEC เป็นตัวอย่างในการพัฒนาเชิงพื้นที่ที่แตกต่างจาก Eastern Seaboard ที่เคยทำมาก่อน ทั้งนี้ EEC จะสร้างเทคโนโลยีใหม่ให้เกิดขึ้น รวมถึงเป็นตัวอย่างการพัฒนาพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยไปสู่แนวทางใหม่ตามศักยภาพของแต่ละพื้นที่ ซึ่งเน้นสร้างประโยชน์กับเยาวชนไทยในอนาคต การพัฒนาพื้นที่หรือสร้างโครงการใหม่ๆนะครับ จะยั่งยืนไปถึงอนาคตได้ และอาจทำให้ประเทศพ้นกับดักความยากจนภายในเวลา 20 ปี แต่ความท้าทายนี้ต้องอาศัยพลังของคนรุ่นใหม่ ดังนั้นจึงต้องสร้างคนไทยในอนาคตตั้งแต่วันนี้ ทางด้านดร.คณิตยังได้กล่าวต่ออีกนะครับ ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า EEC จะเป็นชีวิตใหม่ที่น่าอยู่มากกว่ากรุงเทพ ทั้งรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ รถก็คงจะไม่ติด เพราะเราใช้รถไฟฟ้าแทนที่รถประจำทาง ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป และเป็นต้นแบบในเชิงของประเทศ คิดว่าถ้าเราเดินแบบนี้แล้วคนอื่นเดินได้ เราก็จะก้าวพ้นระยะที่เราเป็นอยู่ เทียบกับประเทศรุ่นเดียวกัน เราสามารถแข่งขันได้ ซึ่งประเทศแถวๆนี้เขาก็กำลังทำ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เร็วด้วย สุดท้ายสิ่งสำคัญในการพัฒนา EEC คือการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการพัฒนา หากทุกอย่างเป็นไปแนวทางนี้ คนไทยจะมีสภาพความเป็นอยู่ที่น่าอยู่มากขึ้น ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับ ส่วนความคืบหน้าสำหรับโครงการใน EEC นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ